ทีนี้เราก็จะเดินทางมาต่อนะที่เส้น สี่หนึ่งศูนย์ นะฮะ สี่ร้อยสิบ นะฮะ
จากจุดนี้ก็จะเหลือระยะทางอีก ห้าสิบ กิโลเมตรที่เราจะถึงตัวเมืองเบตงนะ
พอถึงทางเข้าจะมีร้านค้านะฮะ แล้วในแมปมันจะบอกว่าอีกหกกิโลนะฮะ แต่ว่าเวลาเราเลี้ยวผ่านร้านค้ามาน่ะ ตามทางแมปมันจะให้เราเลี้ยวมั่วนะฮะ ให้เราตามป้ายนะ เขาจะมีป้ายบอกเรานะครับ ว่าภูนภาแคมปิ้งนะฮะ ให้เราวิ่งมาตามป้ายนะฮะ นี่ฮะ พอขี่ตามทางมาเรื่อยเหมือนไม่มีอะไร เขาจะเขียนไว้นะฮะ นี่ฮะ ภูนภานะครับ แสดงว่ามาถูกนะครับ เห็นป้ายนะครับ สองร้อยถึงสามร้อยเมตรก็จะมีป้ายนะครับ หรือประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ จะมีป้ายเขียนบอกอยู่นะฮะ ภูนภาก็จะมีป้ายบอกตลอดนะ ทางเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะ เบสแคมป์เหรอ ก่อนที่จะขึ้นฆูนุงซีลีปัตนะฮะ ตอนเช้า นี่นะฮะ ภูนภา ภูนภาขึ้นนี่เหรอครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ เราก็จะมาเจอป้ายอีกตลอดนะครับ ภูนภา ไม่เห็นนะ ลำธารนิดเดียวเองฮะ นี่ครับ ภูนภาแคมปิ้งถึงแล้วนะฮะ เรียบร้อยถึงแล้ว สวัสดีครับ ถึงแล้วนะฮะ
นะครับ แล้วก็มีน้องผู้หญิงข้างๆสองคนนะครับ ยังงงกับเต็นท์ตัวเองนะครับ ก็เลยต้องไปช่วยน้องเขากางเต็นท์นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้แหละครับ ที่เราได้น้องร่วมทางอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ร่วมเดินทางไปเบตงกับเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้องเป็นใครนะครับ ครับ และนี่แหละครับก็คือน้องอ้ำนะครับ ที่ร่วมเดินทางมากับเราที่เบตงนะครับ
นี่ฮะเราก็เริ่มออกเดินทาง ตีห้าสิบสองนาทีนะครับ เพื่อขึ้น เขาฆูนุงซีลีปัตนะครับ โดยเดินผ่านมาทางห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับ เพื่อจะขึ้น อุปกรณ์ที่พกมาก็จะมีนี่ก็จะมีไฟคาดหัวนะฮะ ระหว่างทางเจอน้องแมวมารับนะฮะห้าร้อยเมตร
โอ้โห
ไปไปกันต่อ <laughs> ไปต่อลูกไป เร็ว นำทางก็ให้สุดเลยไปเร็ว ไป ถึงแล้วนะฮะ กับน้องแมวนะ ผู้พิชิตทะเลหมอก ฆูนุงซีลีปัตตำบลอัยเยอร์เวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสูงจากระดับน้ำทะเลหกร้อยเจ็ดเมตรยี่สิบนาทีกับระยะทางหกร้อยห้าสิบเมตรทางขึ้นก็เอาเรื่องอยู่นิดนะฮะน้ำไฟนี่ต้องพกมานะครับกับแรงขา <laughs> เดี๋ยวตอนเช้าเราถ่ายดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนมีหมอกคุ้งๆอยู่นะแหมนั่งตักกันทีเดียวฮะนี่ฮะกับทางที่เราต้องลงนะครับ มันก็ชันอยู่นะ นี่ฮะตรงที่เราแคมปิ้งกันครับภูนภาขึ้นตอนตีห้าใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบห้านาทีโดยประมาณ <laughs> กับระยะทาง หกร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้ ข้างหน้ามองไปก็หมอกนะครับ นี่เรากางเต็นท์กันข้างบนนะครับ สองหลัง
เมื่อเราสองคนลงมา เราก็รีบเก็บเต็นท์เพื่อเดินทางไปที่เบตงกันต่อ เพื่อจุดหมายของเราก็คือ หมุดหมายเลข ห้าสิบสี่ เอ ครับ และเสื้อสีน้ำเงินนี้ก็คือน้องจอนะครับ คือเจ้าของภูนภานะครับ และเราก็เริ่มเดินทางออกจากภูนภานะครับ เพื่อไปยังจุดหมายต่อไปของเราก็คือ หมุดหมายเลข ห้าสิบสี่ นะครับ เบตง
นี่ฮะเมื่อเราเลยป้ายโอเคเบอร์ตรงมานะครับเราก็มายูเทิร์นนะครับนี่เขาได้เป็นปั๊มแค่จุดเดียวนะครับ รถเยอะนะฮะ มี อี วี ด้วยนะทางนู้น นี่ฮะเดี๋ยวกลางคืนเราก็จะมาเดินตรงนี้นะครับนี่คือหอนาฬิกาเมืองเบตงนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงสียามค่ำคืนนะครับแล้วนู่นฝั่งนู้นก็คือตู้ไปรษณีย์ยักษ์นะฮะ ครับจากตัวเมืองเบตงนะครับเราก็ให้เรา เข้ามาที่ บ้านทานน้ำทิพย์นะครับให้มาเส้นทางนี้นะครับแล้วเราก็จะเลี้ยว ซ้ายไปที่ หลักที่ห้าสิบสี่นะครับ พอหลักที่ห้าสิบสี่เสร็จ เราก็จะย้อนกลับมาไปหลักที่ห้าสิบสามแล้วก็จะเลาะ เลาะตะเข็บไปนะครับเลาะตะเข็บเลาะตะเข็บไปออกที่ ป้ายใต้สุดแดนสยามนะครับบางคนก็จะวิ่งไปที่ เบตงแล้วก็จะวิ่งออกไปทางป้ายใต้สุด แดนสยามก่อนก็ได้นะครับแล้วก็วน มาอีกทางหนึ่งวนมาเข้ามาทางบ้านน้ำทิพย์ก็ได้นะครับหรือถ้าใครที่จะไม่มาถ่ายตรงหลักที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม เอ นะครับก็ไปตรงที่ใต้สุดแดนสยามนะครับตรงนู้นนะครับ
นี่ก็คือเส้นทางเมื่อเราเดินทางออกมาจากฆูนุงซีลีปัตจนถึงเบตงจุด เอ นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะมาหมุดหมายเลข ห้าสิบสี่ เอ นะครับ แนะนำให้ไปที่เส้นทางหลักนะครับ เส้น สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ อย่ามาทางบ้านทานน้ำทิพย์เลยนะครับ มาได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ
ครับจากบ้านทานน้ำทิพย์ ให้เนี่ยให้เลี้ยวขวานะครับ วิ่งเข้ามาถึงพานน้ำทิพย์ให้เราเลี้ยวขวานะครับ
เดี๋ยวจะขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จากแยกไม่ถึงสามกิโลนะครับ ความบันเทิงจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร พอเลยแยกตรงทางแยกป้อมกวางหลงนะครับ เราก็เป็นคนหลงซะเองนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้หลงนะครับ เพราะนี่ก็เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านและมอเตอร์ไซค์มากันนะครับ แนะนำเลยนะครับว่ารถกระบะหรือรถเก๋งมาไม่ได้นะครับทางนี้ เพราะว่ามันจะมีสะพานให้เราข้ามนะครับ จะมาได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์กับจักรยานเท่านั้นนะครับ ก็ขี่ตามทางอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่แยกนะครับ ยังต้องไปตรงเข้าไปอีกนะครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แยกตรงแยกจะมีสะพานนะครับ ขี่ประมาณนี้ไปประมาณสักน่าจะสองกิโลนะครับ และด้วยตัวรถที่ใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ผมเกือบล้มนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนให้น้องอ้ำเป็นคนนำนะครับ เพราะว่าถ้ามาคนเดียวผมรับประกันได้เลยว่าทั้งรถหนักทั้งของ ผมกลับรถไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็เลยให้น้องอ้ำนำไปก่อนนะครับ รถเล็กสบายนะครับตรงนี้แหละครับเพื่อนๆ คือแยกที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยแยกไปทางขวามือนะครับ เห็นสะพานไหมครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังหลงไปอยู่นะครับ หลงเข้าไปลึกอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบครึ่งกิโลนะ ถ้าเพื่อนๆขี่เข้ามาเห็นสะพานนี้นะครับ คือว่าหลงแล้วนะครับ เนี่ยพอเราขี่ข้ามสะพานไปนะครับ จากสองเลนนะครับ ก็จะเหลือเลนเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ทางนี้แล้วนะ เพื่อนๆดูในรูปนะครับ จะเห็น จี พี เอส นะครับ เราเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ ถนนจริงๆเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ยังมุ่งหน้าเข้าไปอีกนะครับ จนเจอบ้านของชาวบ้านนะครับ จนเจอลุงอยู่คนนึงนะครับ ลุงก็เลยบอกว่ามาผิดทางนะครับ ให้เราเลี้ยวย้อนกลับไปนะครับ ตรงที่เราเห็นสะพานทีแรกนะครับ ผมก็ได้หันหัวรถกลับไปที่สะพานเหล็กตรงจุดนั้นเลยนะครับตรงลูกศรตรงนี้คือจุดที่เรากลับมานะครับ และตรงนี้คือสะพานเป็นจุดที่เราต้องไปนะครับ เนี่ยนะครับ จะมาได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับ ตรงนี้ และตรงนี้แหละครับ พอพ้นสะพานไปได้ นิดเดียวก็ขึ้นถนนใหญ่นะครับ ตามที่ จี พี เอส นะครับ กำหนดมานะครับ เนี่ยนะครับ เชื่อ จี พี เอส นะครับ อยากมาทางลัด
นี่ฮะเราก็มาถึงแล้วนะฮะ ว่ายห้าสิบสี่ เอ ทานน้ำทิพย์นะครับ นี่ถ้าไปแม่สายที่เขาเขียนไว้ก็หนึ่งเก้าแปดเก้าเป็นหลักหมุดนะครับนี่นะฮะห้าสิบสี่ เอ มาเลเซียนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ
จุดหมายต่อไปของเราก็คือป้ายใต้สุดแดนสยามนะครับ ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องไปถ่ายรูปที่จุดตรงนี้นะครับ ที่ติดกับชายแดนมาเลเซียนะครับ
นี่เป็นจุด เป็นจุดชมวิวสองแผ่นดินนะครับ ไทยมาเล
ครับและจุดนี้ก็คือจุดผ่านแดนเบตงนะครับ ด่านศุลกากรเบตงนะครับ เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูปกันนะครับ ชาวสองล้อชาวสี่ล้อนะครับนี่ครับเราก็วิ่งผ่าน ตรงด่านเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปถึงจุดข้างในก็จะมีจุด ป้ายใต้สุดแดนสยามนะครับ ติดกับฝั่งมาเลนะครับ ให้เราแวะถ่ายรูปกันนะครับ ครับและตอนนี้ก็คือจุดผ่านแดนเบตงนะครับ ตอนนี้ก็เดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อยู่ในช่วงตอนนี้เปิดด่านให้รถใหญ่รถเล็กสามารถข้ามเส้นทางนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปข้ามด่านสะเดานะครับ ข้ามตรงเบตงก็ลง มาเลเซียได้เลยนะครับ ตอนนี้ณด่านเบตงนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาแวะถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ตรงใต้ป้ายสุดแดนสยามนะครับ
ครับ นี่ฮะเมื่อเราออกมาจากป้ายเอ่อใต้สุดแดนสยามเราถ่ายขึ้นไปถ่ายรูปทางนี้นะฮะ เนี่ยใครจะขึ้นไปถ่ายป้าย ห้าสิบสาม เอ ห้าสิบสี่ เอ ไปทางนู้นนะครับ กลับไปเบตงทางนู้นนะครับ แนะนำนะครับใครที่จะไปถ่ายที่ป้าย ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เอ นะครับ ให้มาทางตรงนี้นะครับ ดีที่สุดครับ ผมว่าใกล้แล้วก็ทางดีที่สุดแล้วนะครับก็ จากนี้เราก็ออกจากด่านนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราไปเข้าที่พัก
ครับ และนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักกันนะครับ Garden View เบตง Hotel นะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณร้านน้ำแข็งใสร้านเหลืองนะครับ ร้านดังในเมืองเบตงนะฮะใครมาต้องไม่พลาดนะครับร้านนี้นะครับบรรยากาศภายนอกนะครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวต่างชาติก็ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมากันเยอะนะครับใส่ของเราที่เราสั่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ signature เหรอ Brown sugar บาวอ๋อ brown sugar นะฮะอ่า นี่ก็เป็นใบที่เราสั่งนะวงวงเอานะตรงใต้สุดเมืองงามชายแดนนะครับ กับ พี่ตูนนะครับ
และพี่เสื้อดำคนนี้ก็คือพี่เจ้าของเกตเกสต์เฮาส์นะครับที่หาดใหญ่นะครับ ที่เราได้ไปแวะพักคืนแรกนะครับ และพี่ก็มาเป็นดีเจที่งาน สงกรานต์เมืองเบตงนี้นะครับ พอเริ่มเย็นเราสองคนก็ได้เดินเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็เดินชมเมืองเบตงนะครับ เดินดู street art แล้วก็เล่นน้ำไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว นะครับ
อุโมงค์มงคลฤทธิ์ยามค่ำคืนกับงานสงกรานต์ฝั่งนู้นก็ยังมีเปิดเพลงอยู่นะ จะเปียกหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ เราก็ จะออกจากโรงแรมไปยังสกายวอล์คอัยเยอร์เวงกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ จากโรงแรมไปก็ระยะทางอีก สามสิบหก กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะไปถึงสกายวอล์คอัยเยอร์เวงนะฮะ นี่จะเขียนว่าทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะครับ ต้องเข้าไปนะครับ อีกสิบกิโลนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องมาต่อ วินตรงนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ทุกคนก็รอเวลาเปิดนะครับตีห้าครึ่งจอดรถไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาคนละสามสิบบาทนะครับเมื่อเข้าจากช่องนะครับ ซื้อตั๋วนะครับสี่สิบบาทนะครับ ต่อคนนะครับ และนี่ก็เป็นจุดแรกนะครับ ประมาณเป็นจุดที่เป็นสะพานยื่นออกไปนะครับสะพานกระจก เป็นกลมอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะ กระจกยื่นออกมาจะเป็นชั้นที่สองนะครับแล้วรองเท้าถุงเท้าก็จะซื้อตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับนะครับที่ว่าใส่แล้วก็เดินทั้งสกายวอล์กได้เลยนะครับกันลื่นด้วยครับเพราะว่าน้ำค้างค่อนข้างเยอะนะ และจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวเก่านะครับ
จากนี้ก็เป็นเวลาขากลับนะครับ ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ลงเหมือนเดิมนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ทางลงนี่ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ
เนี่ยระหว่างทางกลับก็หมอกคลุ้งนะฮะตอนนี้ตอนนี้เราก็ขาลงจากสกายวอล์คอัยเยอร์เวงนะครับ
มีการสรงน้ำพระกันตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่สิบสองนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มา สู่อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ เข้าจากทางด้านหน้านะครับ แล้วโรงแรมที่เราพักอยู่จะอยู่ด้านหลังนะครับ Garden View
ก็ขอบคุณที่มานอนเป็นเพื่อน <laughs> ไม่นอนคนเดียวก็เหงา โอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้ติ๊กเกอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้าเนาะ จากฉะเชิงเทรานะครับ น้องอ้ำแล้วผมจะไม่ผิดน้องอ้ำเนาะ โอเค น้องอ้ำนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกในทริปหน้าต่อๆไป ไงก็น้องจะไปแล้ว เดี๋ยวน้องก็จะแยกกับเราที่ที่โรงแรมเลยนะ เพราะว่าน้องจะไปที่ หมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้านะครับ ไปล่องเรือที่อะไรนะ ฮาราบาลานะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับน้องครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ โอเค
และก็เนี่ยนะครับ สีสันของการเดินทาง เราอาจได้พบเพื่อนใหม่ๆระหว่างทางได้เสมอนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้มุ่งหน้าออกจากโรงแรมเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดหมายต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวมันไก่ร้านดังกันนะครับ และร้านที่เรากำลังจะไปกันครับก็คือร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้นะครับ และดูนะครับ ระหว่างที่เรามานะครับ ยังเช้าๆเลยนะครับ ตอนนี้เต็มไปทั้งร้านเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งนะครับ แล้วก็จะไปกินอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ
เราก็ออกจากร้านข้าวมันไก่นะครับ เก้าโมงครึ่งพอดีนะครับ ปตทนะครับ เพื่อซื้อน้ำแล้วก็กินข้าวกันก่อนนะครับ เราก็จะเดินทางกันนะครับ
เมื่อเราออกจากปั๊มมานะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ เราก็จะมาเจอนะครับ กับป้ายโอเคเบตงนะครับ ที่หลายๆคนแวะถ่ายรูปกันนะครับ จุดต่อไประหว่างทางกลับเรา เราก็จะแวะถ่ำกระแซงนะครับ ตำบลบานังสตานะครับ จังหวัดยะลากันนะครับ
นี่ก็เป็นลำน้ำที่ผ่านทอดยาวไปทางนู้นนะครับ ผ่านถ่ำกระแซนะครับ มีแสงด้านบนนะนี่ฮะสะพานเตลสูงต่ออีกหนึ่งเส้นนะครับ
และเราก็มาต่อกันที่สะพานเอกชัยนะครับ อำเภอระโนด หรือเรียกอีกสะพานหนึ่งว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ ต่อจากสะพานเอกชัยนี้ตอนแรกก็วางแผนว่าจะไปที่ ขนอมสิชลนะครับ นครศรีธรรมราช แต่ดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะทันนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว เราก็เลยเปลี่ยนแผนย้อนกลับไปที่ควนขนุนนะครับ เพื่อไปทางพัทลุง เพื่อที่จะไปเก็บ ภาพปอตอทอผาทองนะครับ สวยงามมาก
อาทิตย์จะตกแล้วนะครับหกโมงแล้ว ยังอยู่ทุ่งใหญ่อยู่เลย เหลือระยะทาง เจ็ดร้อยสี่สิบกิโลนะครับ จะถึงเมืองโบราณสมุทรปราการ
ตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะ ก็มีครั้งนี้แหละ ที่ง่วงนอนที่สุดจนทนไม่ไหวนะ และนี่เป็นการนอนครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรก แวะนอนที่บางสะพานน้อยสามชั่วโมง ครั้งที่สองบริเวณนี้ นอนอีกสามชั่วโมง จุดก็คือปอตอทกุยบุรี
วันนี้วันที่สิบสี่วันสงกรานต์ปี ยี่สิบสามนะครับ โล่งจนตกใจเลยนะฮะ โอ้โหไม่เคยเห็น ทางเข้าปู่เจ้าโล่งขนาดนี้นะฮะ จากท่าเรือมา ตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน สิบโมงพอดีเหมือนกันนะครับระยะทางรวมทั้งหมดในทริปนี้ สองพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปค่าน้ำมันกันนะครับว่า น้ำมันที่เราใช้ในทริปนี้เท่าไหร่นะฮะเกินเกณฑ์ของเราหรือเปล่า